สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูกับรถแอร์บัสพ่นยาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของยี่ห้อ Sasaki รุ่น พี แซด ห้าร้อย จี ค่ะ ขนาดถังบรรจุตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ลิตรนะคะ ตามชื่อรุ่นเลย อ่า เครื่องยนต์เป็นเบนซินค่ะ สี่จังหวะตัวนี้นะคะ มันจะมีเครื่องอยู่สองตัวนะคะ ขนาด แปดจุดห้า แรงเท่ากัน อยู่ด้านนี้ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ด้านท้ายอีกตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน อ่า ส่วนตัวชุดหัวพ่นนะคะ ก็จะเป็นทองเหลือง มีทั้งหมด สิบสี่ หัวนะคะ สิบสี่ หัวฉีด นี่ก็ลักษณะรอบๆตัวนะคะ ตัวปั๊มพ่น เดี๋ยวพาไปดูตัวปั๊มพ่นนะคะ ปั๊มแรงดัน อ่า ตัวนี้ค่ะ รุ่น เอส พี สี่ห้าสอง นะคะ เป็นสามสูบค่ะตัวนี้ มีสามเกียร์เดินหน้านะคะ หนึ่งเกียร์ถอย แล้วก็มีเกียร์ Low High ด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องตัวนี้กันเลยค่ะ รัศมีการพ่นตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ การใช้งานเบื้องต้นถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ทางหน้าเพจร้านนะ หรือว่าเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ